เจ้า ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู๋เจ้า เจ้า วันนี้เฮาจะมายำหน่อไม้ใส่น้ำปู๋เจ้า อันนี้เลยเจ้า นี่เป๋นหน่อไม้ตี้ต้มสุกแล้ว แล้วก็มีนี่เจ้า มีพริก เฮาใจ๊พริกแดงขี้หนู หรือว่าพริกชี้ฟ้าแดงก็ได้เจ้า อันนี้กระเทียม อันนี้เฮาใจ๊สดๆ เลยเจ้า เฮาบ่ต้องไปคั่วพริกหรือว่าไปหิงพริกแล้วเจ้า ต๋ำสดๆ เลยเจ้า อันนี้ก็จะเป๋นใบกอมก้อ มีใบขิง ใบขิงนี่ซอยใส่เจ้า แล้วก็ใบปูเลย ปูเลยนี่กิ๋นกับก็ได้เจ้า แล้วจากนั้นก็จะมีนี่เจ้า น้ำปู๋ มีเกลือเจ้า เกลือ แล้วก็น้ำป๋าเจ้า โอเค จากนั้นเฮาจะไปยักหน่อเจ้า ก่อนอื่นเอาหน่อมายักก่อนเจ้า เจ้า ฝากกดติดตามตวยเจ้า แล้วก็กดกระดิ่งตวยเจ้า จะได้บ่พลาดคลิปต่อไปเจ้า ขอบคุณเจ้า สามารถใช้ส้อมหรือว่าไม้จิ้มฟันก็ได้เจ้า เจ้า พอยักเสร็จแล้วเฮาก็มาตัดอีกเลยเจ้า นี่คือหน่อตี้เฮายักเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเฮาก็ปั้นน้ำออกหน้อยนึ่งเจ้า แล้วก็เอาน้ำนี้ทิ้งเจ้า เจ้า จากนั้นเฮาก็ไปต๋ำน้ำพริกเจ้า เจ้า เฮามาต๋ำน้ำพริกเจ้า อันดับแรกเฮาใส่นี่เจ้า เกลือ แล้วก็พริกเจ้า พริกนี่ใส่พริกสดไปเลย พริกแล้วก็หอมขาว โอเค ต๋ำพริกเรียบร้อยแล้วเจ้า ก็ต๋ำเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ซอยใบขิงใส่เลยเจ้า นี่ใบก้อมก่อเจ้า ใบ แล้วเฮาก็ควัดพริกใส่เลย แล้วนี่เจ้า ตามด้วยน้ำปู๋ ใส่น้ำปู๋แล้วก็น้ำป๋าหน่อยนึ่ง แล้วก็คนเจ้า อันนี้ยำปุ๊บแล้วก็กิ๋นปั๊บเลยเจ้า เพราะเฮาใจ๊พริกสด โอเคเจ้า ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู๋ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า เดี๋ยวกิ๋นกับข้าวนึ่งเจ้า ข้าวนึ่งอุ่นๆ เจ้า ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู๋เจ้า นี่ใบก้อมก่อเจ้า เจ้า ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู๋เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า กิ๋นกับข้าวนึ่งเจ้า ลำลำ
ผักเฮาก็งามนะเนี่ย ผักเฮา กิ๋นผัก
เหมาะ
อาหารเที่ยงไม่กินแล้วไหมคะ
กินดิ นี่ออเดิร์ฟ